สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านก็ยังอยู่ด้วยกันกับ Podcaster โนมิเช่นเคยนะจ๊ะ และในรอบสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าขอนำหนังสือจากประเทศเกาหลีใต้เป็นหนังสือประเภท fiction วงเล็บอีกแล้วนะจ๊ะ มาเล่าให้ทุกท่านฟัง หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ที่ต้องบอกว่าเราน่าจะเคยอ่านเป็นครั้งแรกในชีวิตนะของสำนักพิมพ์นี้สำนักพิมพ์ฟูรินซึ่งสำนักพิมพ์ฟูรินเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องหรือเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งกับบริษัท ซี เอ็ด Education จำกัดมหาชนอันนี้ตามที่ดูและเขียนเนาะ เอ่อเล่มนี้น่าสนใจคือปกติแล้วบทบรรณาธิการเนี่ยมันจะอยู่ต้นๆของเล่มปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้บทบรรณาธิการมาอยู่เล่มแบบว่าหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้สนนราคาก็น่าสนใจอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทอ่านรวดเร็วมากนะมีประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบหน้ากลมๆคือแป๊บเดียวจบปรากฏว่าหนังสือเล่มเล็กขนาดเนี้ยแต่ตอนที่เราอ่านช่วง intro อ่ะเขาก็บอกแล้วว่าหนังสือเล่มนี้ต่อให้มันระยะการเขียนเนี่ยมันไม่ได้ยาวเลยแต่มันกลับเล่าเรื่องราวที่กินระยะเวลายาวนานเกือบจะยี่สิบปีนะก็คือตั้งแต่ปี สองพันสอง ไปจนถึง สองพันสิบเก้า ที่เป็นบทสุดท้ายอ่ะต้องบอกว่าหนังสือเนี่ยมันมีชื่อข้างหน้าว่าเลมอนเนาะหน้าปกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอะไรมันก็จะเป็นสีเหลืองนวลแบบเลมอนฝรั่งนะคะแล้วก็จะเป็นรูปเลมอนนะแล้วก็ปลายเลมอนเหมือนผ่าถูกผ่าเนาะจะมีหยดเลือด ใหญ่ๆอยู่แล้วก็เหมือนมีผู้หญิงนั่งอยู่บนนั้นซึ่งเอาตรงตอนที่หยิบหนังสือหรือเลือกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มาดูตรงเลือดหรอกแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นหนังสือด้านจิตวิทยาแบบความเศร้าของเยาวชนอะไรแบบเนี้ยหนังสือแนวปลอบโยนคือคือไม่รู้จริงๆแต่ปรากฏว่าพอ อ่านไปปุ๊บแบบอ๋อหรือว่าไปดูหลังปกว่าอ๋อมันเรื่องมันผิดคาดจากที่เราคิดจากชื่อเลมอนเฉยๆโอเคหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณควอนเยลซุนนะหวังว่าจะอ่านถูกเพราะเขาเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็แปลโดยคุณพิรยาพลบุรีซึ่งเอาจริงทั้งคนเขียนคนแปลเนี่ยเราก็เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อกันในวันที่เราอ่านหนังสือนี่แหละนะจ๊ะแล้วก็ขออนุญาตไปที่หลังปกนะคะหลังปกเขียนว่าวันหนึ่งคิมแฮออนหรือจริงๆในเรื่องก็จะเรียกเฉยๆว่าแฮออนเนาะ นักเรียนสาวม.ปลายหน้าตาดีถูกพบเป็นศพในสวนสาธารณะโดยไม่พบอาวุธที่ก่อเหตุ เมื่อคิมดาออนน้องสาวผู้แตกต่างอย่างสุดขั้วและแม่ทราบข่าวจึงหมดอาลัยตายอยากจนเสียศูนย์ไปหลายปีคดีไร้ความคืบหน้าคนร้ายลอยนวลทว่าการแก้แค้นสิบปีไม่สายเรื่องราวและเงื่อนงำจึงจำถูกรื้อฟื้นอีกครั้งและเปลี่ยนแปลงชีวิตคนหลายคนไปตลอดกาลพูดตามตรงว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่มีความคาดหวังเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนที่เลือกมาเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรอย่างที่ได้แจ้งแต่ว่าพออ่านไปเนี่ยเราก็พบถึงเรื่องราวที่มันน่าสะเทือนใจ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ขึ้นมาอีกแล้วในโซนของเกาหลีใต้คือพูดถึงเรื่องราวของความเหลื่อมล้ำในสังคมซึ่งมันปรากฏอยู่ในหน่วยในสถาบันขนาดเล็กที่เราไปพบเจอก็คือไปพบอยู่ที่โรงเรียนเนาะแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นมันพูดถึงเรื่องราวของความอยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมเวลามองคนจนเวลามองคนรวยนี่คือสิ่งที่หนังสือพยายามจะสื่อนะข้อเท็จจริงของประเทศเขาเป็นยังไงก็ไปติดตามกันอีกเรื่องหนึ่งนะต้องบอกว่ามันเป็น fiction เนาะเรื่องของเรื่องอย่างที่ได้แจ้งก็คือแฮออนเนี่ยจริงๆเขาก็จะอธิบายว่าเป็นคนที่สวยมาก คือจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีคนสวย คือชื่อว่าแทริมเหมือนอารมณ์ดาวโรงเรียนศูนย์หนึ่งแต่พอมีแฮออนเข้ามาที่โรงเรียน คือรัศมีของแฮออนเนี่ยได้กลบทุกคนจนตายไปหมดทั้งโรงเรียนต้องใช้คำนี้แต่ว่าแฮออนเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติพิเศษหนึ่งอย่างก็คือว่าเธอเป็นคนสวยที่ไม่ได้ พูดอะไรเยอะอะเธอเป็นคนสวยที่มีความโดดเด่นมีความเก่ง เฉพาะของตัวเธอนะแล้วก็ไม่ได้แชร์คือคือเหมือนกับเป็นคนที่ เงียบๆเรียบง่ายเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีความรักแบบฉบับกุ๊กกิ๊กเหมือนเด็กคนอื่นไหมเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราไม่ทันได้ดูบทของเธอเลยเพราะเปิดเรื่องขึ้นมาเธอก็เป็นการเล่าเรื่องเธอแล้วเธอก็เหมือนอารมณ์ไว้อะไรว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้วทีนี้เรื่องก็จะเล่าถึงดาออนนะในตัวละครนี้มันจะมีหลายคนอยู่เนาะดาออนนี่เป็นน้องสาวของแฮออนซึ่งดาออนเนี่ยจะเป็นเหมือนนักเรียนผู้นำที่เรียนหนังสืออะไรก็ไม่ใช่ได้เรื่องได้ราวมากเนาะแต่ว่าเป็นนักเรียนผู้นำที่มีความสุขกับชีวิตเป็นคนเฮฮาคือตรงข้ามกับพี่สาวและแน่นอนหน้าตาก็ตรงข้ามกับพี่สาวด้วยคือแบบหน้าตาแบบไม่ได้สวยงามอะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์อะตรงที่เขาเป็นคนชอบพูดเจ้ยแจ้วช่างเจรจาแล้วก็ก็เป็นข้อเด่นนะของแต่ละคนกันคือพี่สวยส่วนน้องเฮฮาประมาณนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีคนที่ต้องสงสัยอยู่ สองคนคนที่หนึ่งก็คือฮันมันอูปรากฏว่าฮันมันอูเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ๊ยชื่อคงจะตลกเนาะในภาษาเกาหลีเนี่ยคนก็ล้อฮันมันอูชื่อของเขาตั้งแต่เด็กฮันมันอูเนี่ยก็เป็นเด็กที่ไม่น่าจะบ้านมีสตุ้งสตางค์เท่าไหร่เพราะในเรื่องเนี่ยเขากำลังเหมือนกับไป เดลิเวอรี่ อาหารอะไรประมาณนี้คือนั่งอยู่ในรถกำลังจะไปทำงานไปส่งของ ซึ่งเราก็คิดว่าโอ้ถ้าเป็นเด็กสมัยเรียนมัธยมต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ก็น่าจะมีความต้องเหมือนกับช่วยเหลือตัวเองอะปากกัดตีนถีบพอสมควรคือในเรื่องเนี่ยก็เหมือนกับฮันมันอูเนี่ยกำลังถูกตำรวจสอบสวนเพราะว่าเขาอ้างว่าเขาเห็น เหยื่อนะก็คือเพื่อนที่เสียชีวิตเนี่ยเห็นแฮออนเนี่ยนั่งอยู่ในรถของผู้ชายคนหนึ่งก็ชื่อว่าชินจองจุนซึ่งเป็นรถเล็กซัสเห็นความต่างอย่างคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์อีกคนหนึ่งขับเล็กซัสคืออ้างว่าเนี่ยเขาเห็นเด็กผู้หญิงนะแฮออนเนี่ยนั่งในรถเล็กซัสของชินจองจุนซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจก็บอกว่าเขาเป็นผู้สงสัยต้องสงสัยเพราะว่ามันไม่มีทางเลยที่คุณจะขี่รถจักรยานแล้วคุณจะมองเข้าไปเห็นนะด้วยวิถีแห่งการนั่งในสภาพความสูงที่แตกต่างกันไม่มีทางเลยที่คุณจะเห็นชัดเพราะเขาบอกรายละเอียดของแฮออนได้อย่างละเอียดเช่นว่าสมมติใส่เสื้อสีอะไรผมเป็นยังไงลักษณะการนั่งในรถนั่งอย่างไร สุดท้ายเนี่ยเรื่องมันก็มาเฉลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เห็นเอง คือมีคนนั่งติดรถเข้ามาคืออยู่ดีก็โบกแล้วก็ขอไปติดรถนั่นก็คือหญิงที่ชื่อว่าแทริม ซึ่งบอกว่าแทริมกับชินจองจุนนี่ก็คือแบบ something something คือเป็นเหมือนกับหญิงป๊อปสมัยก่อนที่แฮออนจะเข้ามาป๊อปเนอะ ชินจองจุนก็เป็นหนุ่มป๊อปบ้านรวยก็คือเหมือนกับมาจากสังคมชนชั้นสูงทั้งคู่เราจะเรียกชนชั้นสูงว่าฟังดูแปลกแต่หมายความว่าชนชั้นทางโครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้วกันนะ ซึ่งปรากฏว่าเรื่องมันก็ผ่านไปและจบที่ว่านะหนึ่งก็คือฮันมันอูก็เหมือนตำรวจตั้งข้อสงสัยแต่ก็หาข้อผิดไม่ได้ คือคล้ายๆกับว่าเขาอ้างว่าชินจองจุนเนี่ยกับแฮออนเนี่ยไปด้วยกันแล้วอีกทีก็พบเธอเนี่ยเป็นศพในพื้นที่เหมือนกับที่สาธารณะก็คือแบบสวนสาธารณะอะไรเงี้ยก็พบเธอเป็นศพโดยที่อาวงอาวุธอะไรก็ไม่ปรากฏคือไม่ปรากฏอะไรเลยรู้แค่ว่าเธอเสียชีวิตน่ะ ซึ่งทุกคนก็ให้การปฏิเสธหมดสุดท้ายก็เลยไม่มีฆาตกรจนกระทั่งปีสองพันสิบเก้าเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกแล้วว่ามันเป็นยังไงนะว่าตกลงแล้วอุ๊ยตายแล้วนี่ถือว่าเฉลยหรือเปล่าเนี่ยอุ๊บซะก่อนนะ คือให้ทุกท่านไปเดาเองแต่ว่าเหมือนตอนอ่านจบอะเราถึงขั้นไป Google เลยนะขออนุญาตแบบ Google เป็นภาษาอังกฤษเพราะหาในภาษาไทยไม่พบ ไปว่าแบบเขามีความคิดเห็นต่อหนังสือเล่มนี้ไงปรากฏว่าก็มีฝรั่งอ่านอยู่บ้างนะทำไปเล่นไปว่าเออหนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศที่นอกเหนือไปจากภาษาไทยโอเคคือเรื่องมันก็ดำเนินว่าหลังจากนั้นเนี่ย จะเป็นแต่ละบทของแต่ละคนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องหนังซีรีส์ก็จะเป็นซีรีส์ที่โผล่มาไม่ใช่มีเรื่องที่แบบเป็นเรื่องการดำเนินต่อเนื่องนะแต่เป็นเรื่องของชีวิตแต่ละคนในช่วงเวลาที่ต่างกันมันก็เกิดการตั้งคำถามว่าอ่ะการเสียชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยทำให้แต่ละคนเปลี่ยนไปอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นดาออน น้องสาวเนาะของแฮออนคือเขาอยู่กับแม่สองคนอะไรเงี้ย แม่ก็จัดการย้ายที่อยู่ลูกสาวก็ต้องย้ายโรงเรียนแล้วผ่านไปเขาก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เหมือนกับเราคงตั้งคำถามนะว่าการตายของพี่สาวเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยมันไม่มีความยุติธรรมที่เราจะได้รับกลับคืนมา เธอก็เลยเดินตามหาฮันมันอูคือเราคงจะอยากได้ใครสักคนที่มาบ่นนะใครสักคนที่เราพยายามที่จะไปลงโทษเขาว่าเขาน่ะเป็นตัวการแห่งความผิดเขาเป็นคนที่ฆ่าพี่สาวของเรา ฮันมันอูนี่ถ้าทุกท่านจำได้คือเด็กยากจนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะปรากฏพอไปเจอฮันมันอูเนี่ยคือไปเคาะประตูแล้วหาฮันมันอูเจอฮันมันอูอยู่ในสภาพที่ เรียกได้ว่าทุกข์ทรมานนะคือทุกข์ทรมานก็ ตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเหมือนกับยืนได้อย่างปกติละเขาต้องใช้ไม้ค้ำซึ่งจริงๆอ่ะตอนแรกที่ไปปุ๊บดาออนก็มีการพูดนะว่าแบบเออเหมือนเธอก็สมควรที่จะโดนอะไรแบบนี้แล้วเธอก็มีความโกรธแค้นอะไปถามฮันมันอูถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของฉันอะไรเงี้ยคือสุดท้ายเนี่ยมันก็อย่างที่บอกเฉลยว่าอ๋อจริงๆแทริมเนี่ยเป็นคนบอกเขาทุกอย่างว่าเห็นแฮออนยังไงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย คือสุดท้ายมันก็จะค้นพบว่าเออจริงๆแล้วตัว เด็กผู้ชายอ่ะซึ่งมันมันเกิดจากความยากจนเนาะและอื่นๆเนี่ยถูกสังคมลงโทษแล้วพอจนโตขึ้นไปเนี่ยการขับเคลื่อนชะตาชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลให้ดีขึ้นนะ นี่ก็เป็นชีวิตที่หนึ่งปรากฏว่าในระหว่างที่คุยที่บ่นที่อยากจะทำร้ายผู้ชายคนนี้เธอก็มีทีท่าที่ดีขึ้นนะแต่มันจะไม่ได้บอกว่าโอ้ดีขึ้นแบบเหมือนดีขึ้นเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยแต่มันค่อยๆแล้วในที่สุดดาออนก็พบกับคนในครอบครัวของฮันมันอูนะแล้วก็กลายมาเป็นเหมือนกับอยู่ดีเป็นมิตรภาพที่ก้าวขึ้นมาอย่างโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะอย่าลืมนะว่าเธอพยายามจะกล่าวโทษใครสักคนทีนี้เรามาดูชีวิตต่อไปคือชีวิตของแทริมคือในเรื่องเนี่ยเราก็งงว่าแบบเหมือนแทริมเนี่ยจะกลายเป็นคนแบบเว่นเวอร์นะแต่ว่าในเรื่องก็พยายามจะบอกว่ายิงเธอกับชินจองจุนเนี่ยก็ยังมีชีวิตผ่านไปนานละก็ยังมีชีวิตที่แบบอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดีนะแต่ว่าในมิติของเธอเธอเหมือนกับมีอะไรที่ขัดใจติดใจบางอย่างแล้วเหมือนกับอยากจะบอกถึงคดีที่มันเคยเกิดขึ้นแบบเธอติดใจแต่ว่าเออต้องพูดอย่างนี้ว่าการพูดของเธอหรือว่าการเรียบเรียงคำเนี่ยมันเหมือนลักษณะคนที่สติไม่ดีอะทุกท่านมันเหมือนกับว่า เธอได้เปลี่ยนไปตั้งแต่หลังเหตุการณ์นั้นคือฟังก์ชันในชีวิตเนี่ยคงยังจะทำอะไรได้แหละแต่ว่าพอพูดเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีว่าเธอไม่ปกตินะมันฟังดูมันเหมือนกับพยายามจะบอกถึงเรื่องราวของคดีที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะมันมีอะไรมากกว่าที่คิดแต่โอ๊ยไม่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 บอกดีกว่าแต่มันมันเหมือนจะมีอะไรเหมือนฉันรู้เอ๊ะฉันจะรายงานคดี คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยวนวนไปเวียนมาแต่ว่าเป็นการพูดคุยกับจิตแพทย์ ซึ่ง มันทำให้เราตั้งข้อสงสัยในหนังสือว่าตกลงสิ่งที่เราอ่านเนี่ยในบทนี้นะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามันเป็นเรื่องจริงที่ว่าหนึ่งแทริมชินจองจุนแต่งงานกันมีครอบครัวที่น่ารัก หรือมันเป็นเรื่องที่แทริมคิดขึ้นมาแล้วก็จินตนาการว่าเธอได้โทรไปหรือว่าอาจจะโทรจริงก็ได้นะไปหาจิตแพทย์แต่ว่าพยายามที่จะสารภาพอ่ะเราเดานะนี่เดาหมดเลย คือมันเขียนให้เหมือนกับ to be continue นะเขียนให้เราต้องลุ้นเองว่าตกลงแล้วเพราะว่า จนจบเรื่องเราก็ยังไม่รู้ว่าใครฆ่าซึ่งจริงเหมือนจะมีคนบอกว่าเอ้ยฉันรู้ว่าใครฆ่าแต่เราอ่ะก็ยังไม่รู้ไงเราถึงต้องไปหาคำตอบแล้วก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะก็คล้ายๆกับว่าคนนึงเนี่ยเหมือนสติเพี้ยนไปหลังจากเหตุการณ์นั้นนะส่วนชินจองจุนก็เหมือนไปเรียนต่อต่างประเทศนะในเรื่องนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงเขามากแต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าเขาก็ยังมีชีวิตที่ดีคือก็ยังวนเวียนอยู่ในสังคม ฐานเศรษฐกิจที่ดีต่อไปนะแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็คือมีครอบครัวที่น่ารักเนาะก็มีการศึกษาระดับสูงจากต่างประเทศในขณะที่น้องของผู้เสียชีวิตก็ยังไม่ move on แม่เองก็ไม่ move on นะแม่ผู้เสียชีวิตคือน้องสาวก็เล่าว่าคือตัวเองไม่สวยใช่ไหมแต่วันหนึ่งอะรู้สึกอยากจะไปทำหน้าขึ้นมาบ้างอ้าวมีมีโมเมนต์ความเกาหลีใต้เนาะ เขาบอกว่าเออพอบอกแม่แม่รีบให้เงินเลยซึ่งในกรณีนี้มันก็สามารถมองได้ไงว่าเอ้า เหมือนเธอได้ถูกทำให้กลายเป็นตัวแทนของพี่สาวเธอแม่เธอก็ยังไม่ move on เธอเองก็ยังตั้งคำถามกับประเด็นนี้แต่ใครก็ได้นะคะต้องบอกว่าพอจบจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย ช่วยมาเฉลยให้เราทีว่าเอ๊ะใครคือฆาตกร โดยภาพรวมของหนังสือเล่มนี้มันพูดอย่างชัดเจนถึงเรื่องราวของความอยุติธรรม โครงสร้างชนชั้นทางเศรษฐกิจส่งผลให้คนมีชีวิตที่แตกต่างกันและการขับเคลื่อนตัวเองให้ขึ้นจากฐานเศรษฐกิจเดิมที่ตัวเองเกิดขึ้นมาเนี่ยให้มันเปลี่ยนผ่านอะอย่างเช่นสมมุติเราเกิดมาแบบยากไร้ระดับหนึ่งเนาะ ถ้ามีการศึกษาเราน่าจะได้ก้าวขึ้นไประดับสูงขึ้นสินะหรือแค่ผ่านการศึกษาระดับพื้นฐานเนี่ย แต่ไม่เลยชีวิตทุกคนยังเหมือนเดิม คนที่ฐานเศรษฐกิจดีชีวิตดีเหมือนเดิมนะอาจจะจิตสภาพจิตใจนี่อีกเรื่องนึง คนที่ฐานเศรษฐกิจไม่ดี ก็ชีวิตยังคงวนเวียนอยู่เช่นนั้นนอกจากนั้นก็ยังเผชิญกับโรคร้ายและอื่นๆนะ ไม่แน่ใจว่ามันคือบทเรียนอะไรจากหนังสือเล่มนี้แต่มันทำให้เราเห็นถึงว่าเราตั้งคำถามว่าเอ๊ะสภาวะสังคมของเกาหลีใต้เป็นแบบนี้อยู่ในปกติเป็นแบบปกติแบบนี้หรือเปล่านะคะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยที่อยู่ฟังกันจนจบรายการแล้วก็ใครก็ตามไหว้ละนะมาเฉลยให้เราทีว่าหรือแปลให้เราทีว่าตกลงสิ่งที่เราคิดมันจริงหรือเปล่า สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันสวัสดีค่ะ